คุณเคยสงสัยไหม ว่ากว่าไฟจราจรจะมีให้เราใช้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไร จริงๆ แล้วสัญญาณไฟจราจรเครื่องแรกของโลกเกิดขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1868 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ใช้ไฟแก๊สสีแดงกับเขียว ควบคุมรถม้าและคนเดินถนน แต่ปัญหาคือมันระเบิดครับ จนต้องเลิกใช้ไป เวลาผ่านไปจนถึงปี 1914 ที่เมืองคลีฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ได้ติดตั้งไฟจราจรไฟฟ้าเครื่องแรกที่ใช้งานจริงจัง นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไฟจราจรแพร่ไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่เริ่มใช้ในช่วงทศวรรษ 1950 ไฟจราจรไม่ใช่แค่หลอดไฟ แต่คือระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อจัดระเบียบความวุ่นวายในเมืองใหญ่ ๆ ที่เต็มไปด้วยรถและคน เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยและเดินทางถึงที่หมายได้ แต่แม้ไฟจะมีไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ชอบฝ่าไฟแดง อาจเพราะความรีบ ความเคยชิน หรือบางทีก็เพราะคิดว่า ไม่เป็นไรหรอก แค่ครั้งเดียวเอง แต่ความจริงคือเพียงเสี้ยววินาทีของการฝ่าไฟแดง อาจเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ใครบางคนไม่ได้กลับบ้าน
หากคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวใหม่ๆได้นะครับ